สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภูทุกคนครับผม มาพอครับผมอีกแล้วครับ ตอนค่ำแรงๆช่วงบ่ายๆแก่ๆครับผม ผมจะเลิกงานมากครับผม
มา ตีเลย
วันนี้กับสิพาพี่พาน้องมา บ่ได้พาเราหาอยู่หากินนะครับพากินเลยครับมื้อนี้ เอ้าพญาเซียนมาไหนครับ พอดี เอฟ ซี นะครับ <laughs> พญาเซียนครับผม ครับนี่ครับเสียบเฮ้ามือนี่ สารวิทย์ครับ
สวัสดีครับ
มีเฮ็ดหยังนี่เสียบผลมีด
สิบสิบก้อยครับวันนี้สิบก้อย
มาสิก้อยนี่พี่น้องนี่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  มันนี่ผ้ากินนะครับไม่ได้ผ้าเลาะ หลังจากที่ เสร็จจากเวียกจากงานครับผม เป็นอาทิตย์แล้วครับไม่ได้พ้อกัน ไม่ได้ มีคลิปมีหยังเนาะ ขอโทษ พี่โทษน้องนะเด้อครับผมไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปครับผม มันนี้ก็สิมาจัดกันจักหน่อยครับผมเนื้อ เนื้อสดๆโลนึงครับผมนี่เลือดดีครับเป็นดีถุงนะครับมื้อนี้ ข้าวเหนียวอีกครับผมนี่
เลียดเนื้อยังไม่พลิกที่ทำ
ข้าวเหนียว
อืม
ผักครับผม
อืม
เนื้อตัวแดงว่าสด
ซื้อมาจากไก่ครับ ซื้อมาจากรามอินทราเลย
แต่ว่าเนื้อมันสด
ซื้อมาจากรามอินทราครับผมไปช่วงขวาง แล้วจัดเนี่ยจักหน่อยมาสั่นว่า มื้อนี้ก็สิมาให้เชฟเย็นหรือเด็กชายดลวิทย์ของเฮาเป็นคนเฮ็ดนะครับ
เชฟยโซครับ
เด็กยโสครับคนยโสเออ คนยโสเฮ็ดลาบยโสครับมื้อนี้ ติดตามครับพี่น้อง
ผมใส่ก็
เฮากับเยา พายขี้ริ้วนี่ครับตับนี่ไป ลวกนะครับ
เห็นอุทัยไหม
เฮ็ดเป็นลวกจิ้มครับผม
แม่นที่ฉัน
ครับเนื้อจักหน่อยนะครับเนาะ แล้วก็เนื้ออีกส่วนหนึ่งก็สิ เฮ็ดลาบครับผม ใส่ใส่เลือดหลายๆเนี่ยถุงสามถุงเลยครับเลือด ดีสามถุงครับผม ติดตามครับผมพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันครับ แล้วไปนี้ เอฟ ซี เด็กชายดลวิทย์ก็สิบ่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตานะครับ เพราะว่าเพิ่นสิย้ายหม้องเฮ็ดงานแล้วครับสิบ่ค่อยได้พ้อกันแล้วครับบัดนี้ เดือนดวนเทื่อก็สิจังสิได้พ้อกันนะครับพี่น้อง ฝาก ฝากติดตามดลวิทย์นะครับผมดลวิทย์ เนื้องามๆเลยครับพี่น้อง คนอิสลามขายครับผมผมไปเห็นอยู่รามอินทราครับผม
โอ้ย
ก็เลยจัดจักหน่อยครับแล้ว ตับ
หืม
ตับงามๆเลยครับใสปิ้งเลยครับผมตับ
เวียนหัว
ขาขี้ริ้วครับ เนื้อก็งามเติบอยู่เด้พี่น้อง เพียงแต่ว่าผมซื้อมาไก่โพดระยะการเดินทางมามันก็ อาจสิซีดแน่จักหน่อยครับ <laughs> จากรามอินทรามาหาหนองแขมพี่น้องไก่อยู่เด้
อืมอืม
รามอินทราซอยสิบเจ็ดพุ่นล่ะครับไปส่งของครับไปพ่อเขียงเนื้อพอดีนะครับจัดแน่จักหน่อยครับผม
เอาไอ้ตุ้ยคือว่าสิมา
เตยบ่มาแล้วมีธุระ ส่วนมาอยู่แต่เพิ่นว่าบ่ได้เข้าดอกมีธุระในบ้านเนื้อจักหน่อยเนี่ย เอาเบิดนี่บ่หึ่งนี่
อืมเอามันนี่ล่ะ
บ่
หรือสิเอาหลายกว่านี้เอาซุ่มเด้
ซ้ำนี้ก็พอแล้ววะลวกเนาะ ซ้ำนี้ครับเดี๋ยวไปลวกอันนี้ฟัก เฮ็ดลาบเหนียวไปเลยนะ
อืม
เดี๋ยวให้เชฟเฮาฟักเนื้อไปเดี๋ยวผมจะพาไป ลวก เนื้อกับข้างในครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับผม ต้มน้ำนะครับ รอน้ำเดือด เอาเนื้อลงไปลวกครับ เอาตัวนี้ลงไปลวกครับผมแล้วค่อยไปซอยที่หลังครับ มาเด้อพี่น้องแซ่บๆแล้วกันครับผม ได้เข้ามากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวหมีกับทีมงานนำเด้อครับพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆครับผม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ อาจที่บ่ค่อยได้ลงเพราะว่าเวลาว่างมันหน่อยครับผม วันนี้ก็เป็นมื้อวันเสาร์ครับ เลิกงานมาเร็วเนี่ยก็เลยได้ เฮ็ดคลิปครับผม โอ้ตอนนี้เชฟก็เริ่มลาบแล้วครับ ใกล้สิแล้วแล้ว
เอาลาบเหนียวติ
ลาบเหนียวเลย
แม่นแล้วเนาะ
เหนียวเหนียวคำเข่าตุยนะ
ลาบเหนียวมันบ่แม่นลาบยโสเลย
ฮะ นี่ก็คนยโสคือเขาละ คนยโสเฮ็ดก็สิเป็นลาบยโสตัว แม่นบ่พี่น้อง เฮ็ดนี่มาเฮ็ดลาบแซ่บเพราะมันติดมันหน่อยๆไง
อืม
เนื้อมันสิมีความมันความหนึบอยู่ในตัวพี่น้อง เพราะมันเป็นเนื้อติดมันนิดๆครับผม เนื้อส่วนใดผมก็บ่รู้คือกันครับ น้ำกำลังเดือดครับผมพี่น้อง น้ำเดือดแล้วพี่น้องลงไปลวกเลยครับ บ่ต้องลวกสุกหลายเด้อพี่น้อง ลวกพอมัน กำๆนะครับ มันรสชาติมันจะออกมาหวานๆครับ พอเพิ่ม เนื้อมันจะออกมาหวานๆนะครับ นี่เราพี่น้อง น้ำเดือดแล้วพอ สุกหลายมันจะเหนียวมันบ่แซ่บครับ พอตับกับหวาน โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูข้างนอกต่อแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเสียบพ่อต่อครับผม ใกล้สิแล้วแล้วครับซับใกล้สิแล้วแล้ว
เอาหยัง
น้ำก็ น้อยหนึงแล้วนะครับ กำลังหวานเลยนะครับลวก ที่แรกว่าจะย่างนะครับ ที่คาดดังไฟพี่น้อง <laughs> เอาแท็กซี่แล้วครับลวกเอา อีกโดนนะครับจังสิบ่ได้พ่อโดนละวิทครับผม
บ่โดนดอก
เพราะว่า โดนละวิทเปลี่ยนงานนะครับบ่ได้เฮ็ดงานนำกันก็สิบ่มีเวลามาพ้อกันครับผม ไปเฮ็ดงานหม้องใหม่ก็สิไปพ้อ
บ่เว้นเด้อสองทุ่ม
ช่วงนี้ก็สายไหลก็พักก่อนนะครับสายไหล เมื่อยครับผมเฮ็ดงานเมื่อยอีหลีครับเลิกงานมากก็ค่ำครับนี่มื้อนี้แหละครับได้เลิกไวเนี่ย เทื่อๆมากโอ้ยมืดค่ำพุ่นล่ะพี่น้อง บ่มีเวลาได้ไปใส่ตุ่มปานใดครับผม รอสักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวสิพาไปใส่ตุ่มอยู่ดอกครับ สำหรับสายไหลก็ได้ ช่วงนี้ หากินกินในครัวกันครับ <laughs> เอาก็สิมีเฮ็ดน้ำจิ้มนำนะครับผม
ไปหมูเด้โทษไปหมูเด้
เลือกจักโมงล่ะลองโทรไปเบิ่งสิ
จักแล้ว โทษจ้ะ
ปลดล็อกติโทรให้ โทรเอิ้นเชฟหมูกันครับ ไปใช้ไปนำกันครับผม
นี่ จากเคียวรำ
จากเขียวลำครับผม โทร
อืมเนื้อ
โทรหาเชฟหมูครับ
เนื้ออิสระเนื้ออันคือกินแห้ง
ติดแล้วครับผมไม่รู้ว่าสิมาหรือเปล่านะครับเชฟหมู ห้าโมงครึ่งอันนี้คือบ่รับโทรศัพท์เนาะ
นี่รับไปตัวนี้
ว่าจังไง
ฮัลโหล อยู่ไสนี่
เฮ็ดงานอยู่บ่ทันได้เลิกอยู่
โอ้ยเฮ็ดงานจังได๋นี่
ฮะ
นี่แหม
อิหยังล่ะ
ฮะ
เนื้อสวรรค์เนื้อสวรรค์
อิหยัง
ลาบเลือดลาบเลือด
ลาบเลือดว้า
เออลาบเลือดซอยจุตัวมาแม่ออกโอ ออกโอเลยออกโอเลย
โอ้ยออกมาได้ออกมาได้งานหลายท่านได้แล้วโยอยู่ผู้เดียว
เอา บ่เป็นหยังคืออยู่ผู้เดียวคนบักหลายคืออยู่ผู้เดียว
ลูกน้องหยุดมานี่
อ๋อ เอาเอา โอเคโอเคกินก้อนเด้อขนาด
ครับครับ
โอเคครับผม ติดงานมันว่าติดงานครับเชฟหมู ติดงานครับมาบ่เนี่ย งานหลายช่วงนี้เฮ็ดงานนำกันล่ะครับทำงานเดียวกัน แต่คนละแผนกครับผม แผนกเชฟหมูเราเป็นหัวหน้าแผนกครับเราก็ออกบ่ได้ล่ะครับลูกน้องบ่มากอะแล้วเลยแล้ว
ด้วยหน่อยๆเนี่ย
โอ้โห ฮะ อุ้ยโอ้โหมือต่ำกันผู้ใดสิมาเนาะพี่น้องบัดนี้
มือตำกัน
เอาครับผมขั้นตอนต่อไปก็จะมีขั้นตอนการปรุงแล้วครับ ลงไปครับผม น้ำปลา ชูรส
ร้อยมันต้องอันนี้จักวัน อยากให้เนื้อมันแข็ง
ข้าวคั่วอยู่นี่นะ
มันต้อง
มีเกลือสิใส่หยังใส่ใส่เบิดเลยเลือด
ใส่หมดเลยบ่เลือด
สะอาดตัวคุณ
เลือดครับ
เลือดครับผม
ว้า ปาดลงไปเลยครับพี่น้อง
มักเลือดมักดีไปก่อนเนาะ
อืม
วันก่อนนี่เป็นเชฟหมูน้องไส้ครับผม น้องไส้มาให้ได้กินครับ วันนี้เป็นเชฟเลี่ยนครับผม
เลือดคือมีถุงหน่อยถุงย่อยจังซี่
จากบ้งนี่ เลือดคือบ่แข็ง เขาเจ้าบ่ได้ใส่เกลือมันวะคันใส่เกลือมันสิแข็งมันวะคือจั่งใด
บ่ละ มันอันนี้ล่ะเลือดผสมน้ำ
อ๋อ
ใช่ได้บ่
แล้ว ดีครับผมดีทุงอ่ะ เอาไว้ใช้น้ำจิ้มทุง ขมบ่บ่ล่ะดีขมดีทุงนี่
เดี๋ยวแช่ไปก่อน เดี๋ยวพี่น้องโอ้ ได้สดน้ำนะครับบ่ได้กินหรอกลาบเหนียว
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็เหนียวใส่ข้าวคั่วหัวหอมลงไปก็เหนียวครับ แดงจึ้งครึ่งนะครับผม
แช่ไว้สักก่อนพี่น้อง
อืมเดี๋ยวไปเฮ็ดน้ำจิ้มให้น้ำจิ้ม จิ้มนี่ลวกลวกจิ้มครับผม ข้าวคั่ว
ของนัวครับบ่แม่นบ่
แม่นแม่น
ใส่หลายแซ่บหลายครับ
โอ้หลายแล้วนะ พริกพวงโอ้ลืมพริกผง ซอยหอมใส่เลย
ไป
พริกผง น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มออเดิร์ฟกันครับระวังก็ แซ่ลาบเนื้อที่เราลาบเขาแซ่เลือดไว้ ระวังรอเข้ามา ซอยซอยจุกันครับ เป็นซอยจุลวกจิ้มครับผม อันนี้เขาแซ่เลือดไว้ครับแซ่เลือดแซ่ดีไว้ พญาเซียนมาแล้วพี่น้องครับ พญาเซียนของเราครับ หรือฉายาอีกฉายาหนึ่งพญาปวงครับผม <laughs> พญาปวงครับ มาฮอดแล้วพญาปวงมาฮอดแล้ว
อืมย่องมาเลย
งานมาพญามา
เออ ผมเค็มนำผมตาม
บ่คือว่าเข้มครับ
เอา คิดมึงเนี่ยไปเสีย
ซอยๆนี่ล่ะ มาพญา
ลงไปเลยพี่เซียน
เร็ว
ลวกจิ้มเด้อนี่ บ่แม่นซอยจุ
ไปเสียบัตรสมาชิกอะ
เขาเจ้าบ่ทันเลิกงาน
ผักกระเด้า
อืม
อืม
อืมถ้ากระเดาก็มี
ลองก่อนเลยครับ
เอาไปเซียนจัดเลย
ไปขี้เดียวก่อนเลยครับ
โอ้ยนิ่งหน่องที่ดินเดียด
อืม
อืม
นิ่งหน่องยันเดียด
มาเด้อมาเด้อ
โอ้จินทนาการ
ไปขี้เดียวครับ
เป็นไงขาดยัง
งานหลายๆงานเลย เดี๋ยวข่าวสารตะกร้า
อืม
อืม
ได้อยู่ตำมะขมมันเลย
อืมอืม
ไปอีก ผมมันดีมันเลย
เอาไว้จะใส่ลาบ
ที่เมืองพอไง
มึง
อืม อืม สุดยอดครับ
อืม
อืม เป็นหยังซักผ้า โอ้ย แสดงว่ามื้ออื่นมีแผนเด้อนี่
เจ้าฝ่าย เจ้าฝ่ายลูกไส้
อืม
ไม่ใช่ครับ
มีโครงการบ่มื้ออื่น
อืม
บ่มีคือสิซักผ้าไว้
ต้องคือว่าแค่มือตักแต่เราเบิ้ลกับไว้ทอง
อืม
รีดอีก
เอามาพี่น้อง ลวกจิ้มครับลวกจิ้มมันซอยจูเลยซอยซอยลวกจิ้มครับผม
ตับมันคือบ่ลวกให้มัน ลวกมันสิบ่
ไปเลยครับผม น้ำเหนือต้องหวาน ตับครับ
ตับลวก
ใส่มือได้พี่น้องเด้อใส่มือ อย่าว่ากันนะครับ ใส่มือแล้วจังแซ่บครับผม นี่ครับ หวานครับครับ เอาไปลวกหวานขนาดนั้นครับ แซ่บเลยครับผม
หน่อย
พริกหน่วยครับผม เนื้อจักหน่อยครับผมนี่ เนื้อลวกมากครับ หน่อยนะ ใส่น้ำกันคำใหญ่เลย คำใหญ่นะครับ อืม ได้ครับ ครับ เนื้อกับหวานครับพี่น้อง เนื้อลวกนี่ก็หวานกันครับ ข้าวข้าวพี่น้อง จำเลย
เราเรียก
อืม
เรา
อืม แซ่บเลยพี่น้องนะ
ฮะ จุจุ
ปลาลวกจิ้มครับ วันนี้กินสุกหน่อย
มันสุกตรงไหนลวกอ่ะ
ลองดูครับ
นี่
ระวังรอบพี่น้อง
ลงมา
จิ้มไปเพื่อนๆก่อน พี่น้องพันใส่กันนะครับ ทั้งตับทั้งเนื้อทั้งผ้าขี้ริ้วครับผม เพิ่มความขมด้วยยอดผักสะเดาน้ำครับผม อืม ความขม เนี่ยความหวานจากเนื้อ แล้วก็ความขมจากยอดผักสะเดาครับผม เป็นรสชาติที่โล่งโตครับพี่น้อง นี่เสียบกับจะซอยหอมใส่ลาบครับผม สูตรนี้ต้องมีใส่ใบมะกรูดซอยน้ำเนาะ
อืม
ฮะ มันไม่ได้ไปทำงานเหรอ
ต้องใส่ครับบ่ใส่บ่ได้มันมันเป็นเอกลักษณ์ครับผม
มองดังๆนะครับ
นะ
มองดัง
มันต้องใส่ครับพี่น้องใบมะกรูดนี่มันเป็นเอกลักษณ์ครับผม
ๆว่า อ๋อ
แต่บ่ใส่มันมันคือ แบบว่ามันบ่มีกลิ่นน่ะนะ
เออ
เพราะมันเอกลักษณ์กลิ่นหอมครับ
รับข้าวเนาะ
แม่นครับ
โอ้ เอา ยับเข้าไปนะ
หึอิหยัง
ยับเข้าไปเนี่ย
ยับเข้าไปใส่ ก็จะบ่เห็นดอก
อ๋อมันมันเข้ากล้อง
อืม
เชฟ ใส่ลวกจิ้มไปของพางก่อนครับ ลวกจิ้มครับผม
อีหยังอีก
มาป้าน้อย ก้อยเนื้อลวกจิ้มครับผม
ว้ายว้ายว้าย มื้อนี้กินขวดเด้อมื้อนี้
โอ้
เปิดตรงไหนอะ
เปิดทางพี่ครับ เห็นไหมครับ
เปิดให้แน่
บันพี่น้อง ในเวลาอันสำคัญแล้วครับ มาผ้าควนนะครับเสียโดนแล้ว
อืม
เสียบปรุงนะครับบัน
ครับ
ให้มันเบิร์ดหันละ
เดี๋ยว
นี่เขียน เอาครัวครับผม พริกผงครับ
ไม่ใช่อะไรไม่ใช่เกียร์ครับ
เผ็ด
โอ้ยผมหันไปได้ใส่เกียร์นั่นมัน
เผ็ดตัวแซ่บ
เกียร์จังหน่อย
พอละดีมันเข้ม
มา
อืม
เป็นไปเพิ่งใช้ครับใส่ผงนัวมัน
อืม ผงวิเศษใส่ลงไปครับ
ใส่อะไร
ใส่ลายแซ่บลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
เอาเอาละ
อืม ใส่เบิร์ดกระปุกกับเขาโรงพยาบาลครับ <laughs> ตาหน่อยหนึ่งพอ คนให้เข้ากันบ่นี่ โอ้ยบ่มันก็เริ่มแข็งแล้วมันเป็นลาบเหนียวได้บ่เนี่ย
มาจบ
เนี่ยเปิดไฟหลอดนี่เลยนะวัดวัดแจ้งวะใช่ป่ะ ขอแสงสว่างหน่อย หัวใส่บอลอดนี่จะแขนดี ไฟมาแล้วครับ
บ่พอเนี่ย
หลวงพ่อเอาอีก ง่ายกว่า
เฮ็ดก็ยังเพิ่นเฮ็ดไหมครับเพิ่นว่าเฮ็ดแนวนี้
อืม อืม
จังซี่เหนียว แต่มันก็บ่เหนียวหรอกครับเลือดมันไหล
นั่งดี
ชิมครับพี่น้อง ว่าสันว่าสีแล้วครับใส่อันนี้ได้ป่ะใส่ได้ป่ะเนี่ย
ชิมมึง เอาชิม ชิมเลยเอาเลย อืม เป็นไง ดีป่ะนั่นใส่อยู่เลย
บ่ค่อยขมเป็นไร
อืมใส่ดีลงไปอีก
มันจะบ่เข้มหรอ
ดีปลอมตัวนี้ เอาดีขวดไหนนะในตู้เย็นน่ะเปิดประตูมาอยู่สั่นเทิงบ่ขมเนี่ยมันเป็นดีใส่เกลือมากดีดีน้ำมักน้ำปลาเนาะ
อืม
ดีแซ่น้ำปลาให้กลายเป็นเข้มทำที่เมืองขมบ่
อืม
เข้ม
เค็ม
เออ
เอาจิ้มเบิ้งมาจ้ะนี่นี่รูดไตรางมาเนี่ย
อืม
อืมจิ้ม
โอ้
ใส่
ตัวกันต้น
มันเค็มมันนะ
เข้มแล้วเจ้ากันเลยอืมลองใส่
บ่ มันจังมีน้ำลงหน่อย
อืมโอ้เบิดอารมณ์เลยพี่น้องดีปลอมดีแซ่น้ำปลาว่าแต่ดีแท้เนาะ
ขัวมันอีกนะ
อืมอืมสูดีขวดว่าได้หรอกวันสูดีขวดว่าได้หรอกครับผู้ใดมีดีแซ่บอยากสนับสนุนก็ฝากมาได้นะครับผมติดต่อทางไลน์ได้ครับผม <laughs> ต่อทาง Facebook ก็ได้ครับผม Facebook ก็ซื้อบ่าวหมีพาเลาะเฮือนครับผม
inbox เข้ามาได้เลยครับผม
inbox เข้ามาครับผู้ใดสิสนับสนุนดีครับผมดีแซ่บๆครับผม
มันจะติดจ้องก็เหมือนชักล้อเราเนี่ย ของบริษัทเขาติดเลยต้องฉีดอะ ตัวของโรงงานนี่แหละ
เจ้าอยากให้มันซักกว่านี้ป่ะ
ตรวจเยี่ยมตูดเลยขี้
เปิดแฟตเปิดแฟต
นี่เด้เปิดละ
แย่ไม่ผ่านนี่
หัวใส่ลงไปอีกครับบ่ทันได้แข็งปานใดบ่ทันเหนียว
อ่ะเอาละใส่อะไรกินกับขวดเนี่ยหมด
อืมคนให้เข้ากันแล้วก็เสียมเบิ่งพี่น้อง
ความดันร้อยห้าสิบเอ็ดแรก
อืมกำลังแขนเลยบัด
อืม
ใส่ผักลงไปพอดี
ใส่ไปลงไปเหนียวตึงเลยชิมเลยเชฟอ่ะเชฟวางไหนกันว่าตามมันเชฟมันละอืม
ความดันดีนะ อะไรก็ดีนะดีหมดปอดก็ดี
เป็นไง
ภาพก็ดีตรงนี้เขาก็ส่องตาแล้วก็จับคอหาพวก
ฮะ บ่เผ็ดบ่เผ็ดบ่เป็นหยังลูกโดดเต็มอยู่เผ็ดลูกโดด
ห้อยไปจังหน่อยเนาะ
อืม
แต่ว่าอืมรสชาติมันเข้มอยู่แล้ว
อืม
มันบวมน้ำเกลือนะคะมันลดไม่ได้
เข้มน้ำดีเนาะ
อืมเข้มมันดี
ต่อไปบ่เอาแล้วดีดีถุงครับดีปลอมตัวนี้
อ๋อถ้าไม่ได้ก็พยายามประคองน้ำหนักให้ให้ได้เท่านี้อย่าให้เกินกว่านี้ บอกเป็นอย่างนี้มาหลายปีแล้วค่ะหกสิบเนี่ยครองแชมป์มาหลายปีแล้ว
ตอนสุดท้ายใส่หัวหอมลงไปครับยังกระด้ำดำพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ <laughs>
ยากยาพยายามจะสุขภาพล้างเลย ใส่แว่นนะ ใส่แว่นใส่ได้ ถ้าใส่แว่นได้ให้ใส่นะ
แขนอันสั้นเลยครับบัดนี้
โอ้เหียผมมัน
อืม
มีหมดอ่ะ โอ้ข้าปรับไม่ได้ เกิดไม่มีเงินหมดซื้อใหม่ เออปิดประตูเลย
อืม
จัดเลย
ชิมนะครับ
ชิมครับผม
พี่มือเอก
กินเลย เอาเลยเทียบว่าได้กับว่าขั้นละแซ่บอร่อย
อืม ชิมครับ ชิมพี่น้องชิม
ขาดยัง
จางน้อยหนึ่งว่ะ
ยังบ่
อืม
ตามบ่
ปลาก็ได้ รสชาติโดยรวมโอเคครับพี่น้อง
เอ้าลืมกด
เดี๋ยวมากินข้าวน้ำกันครับ
เออ
อืม
อืม
ใส่ได้แล้วมันบ่
นะครับ
แจ๋วตักใส่จานเลยครับกินข้าวน้ำกันพี่น้องมาเนี่ย มามามากินข้าวมาเนี่ย
เมื่อยเสย
มาพี่น้อง
เมื่อยบ่เป็นเมื่อยอั่นย้อนกินอันนี้บ่
เดี๋ยวเวลา
หมอกำลังกินเย็น
บ่ ไป
มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันมาเนี่ยได้เวลากินข้าวแล้ว นี่ มาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำกันครับ ลาบเหนียวครับตุ้ยเอาไว้ครับผม ครับข้าวใหญ่ๆครับ เห็นไหมบ่
เห็น
อืมครับครับผม ตามด้วยผักกระเดาครับ
เอา
ลูกโดดครับผม
แกข้าวจังหน่อย
ยัง
แกข้าวครับผม
โอ้แนวรองข้อพี่น้อง ขออนุญาตนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ
โอ้ยแต่ข้าเจ้ายังเงินอยู่เนาะ
อืม
ไม่เป็นหยัง
อืมแต่เราผมดีขนาดเลยครับ
เดี๋ยวเขาวะ
หึ ต้องจอดหันนะ
ฮะ
ถ้าจอดน้ำมันเพื่อนหน่อยเลยครับ
ตลาดสายใต้ พอๆกันแหละ
ลองข้อหน่อยครับแก่เข้า อ่าเนี่ยพอแล้วครับกินข้าวครับผม แซ่บๆครับผม นี่ครับ พริกหน่วย ใส่หน่วยครับคุยเข้ามาเลย อืม ยอดครับ ตับ ตับลวกครับ ครับครับผม น้องพี่น้อง ไว้ซ้ำนี่นะครับมื้อนี้ ขอตัวกินข้าวแลงนะครับ เลยมาท่านมี หยังกินแรงครับมาครับผม แซ่บๆกับบ่าวหมีครับเด็กชายโดรวิทย์ครับ ก่อนที่จากกันก็อย่าลืมนะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวหมีกับทีมงานนำครับผม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับที่ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ต้องขอพาน้องไปเล่นวัดครับผม
อืมผมเขาพาน้องไปเรียนวัดมาผมว่า ให้เซฟห้องกินจักบาทนะครับ
โอ้
คำใหญ่ๆตาสวดเลยครับพี่น้อง เห็นเลย ตามด้วยผักสะเดาครับผม
กระหวานครับพี่น้อง
สะเดาหวาน
อืม หนองปลาครับ
อืม
แบบว่าดี
ไปไปพี่น้องทำนี่แหละครับผม ให้เซฟเขาขอตัวกินข้าวกับเซฟกันครับผม
ครับผม เออพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกัน
ครับ
แซ่บ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ